สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ โดย teacher ศิริลักษณ์นะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันเช่นเคยค่ะ เราต้องมาทำลับสมองกันก่อนนะคะ ลับสมองมีทั้งหมด 6 ข้อเช่นเคยค่ะคำชี้แจง ให้นักเรียนบอกหลักของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ดังต่อไปนี้ Teacher ให้เวลานักเรียนทำทั้งหมด 5 นาทีเช่นเคยนะคะ แล้วเรามาเฉลยลับสมองพร้อมกันค่ะ ครบ 5 นาทีแล้วเรามาเฉลยลับสมองพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่ 1 254,685 เลขโดดที่ขีดเส้นใต้คือเลข 6 นะคะ เลข 6 อยู่ในหลักร้อยต่อไปข้อที่ 2 54,892,312 ทีนี้ เลขโดดที่ขีดเส้นใต้คือเลข 4 เลข 4 อยู่ในหลักอะไรคะ นับไปเลยค่ะ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน ฉะนั้นเลข 4 อยู่ในหลักล้านนั่นเองค่ะ 3 135,842,265 เลขที่ขีดเส้นใต้คือเลข 4 เลข 4 อยู่ในหลักอะไรคะ นับค่ะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น ฉะนั้นเลข 4 อยู่ในหลักหมื่น ข้อ 4 2,458,141 ทีนี้เลขที่ขีดเส้นใต้คือเลข 1 อยู่ในหลักหน่วยนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 5 6,398,542,587 ทีนี้เลขที่ขีดเส้นใต้คือเลขอะไรคะเด็กๆ เลข 3 ค่ะเลข 3 เรามาอ่านหรือนับไปพร้อมๆกันนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน หลักสิบล้าน หลักร้อยล้าน ฉะนั้นเลขโดดคือเลข 3 เนี่ยอยู่ในหลักร้อยล้านนั่นเองค่ะต่อไปข้อที่ 6 65,870,258 เลข 0 อยู่ในหลักอะไรคะเด็กๆหลักพันเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ เด็กๆ คือเรื่องค่าประจำหลักและการกระจายนะคะ หัวข้อแรกที่เราจะเรียนนะคะ คือเรื่องหลักค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมารู้ว่าหลักมีอะไรบ้าง หลักมีดังนี้นะคะเด็กๆ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน หลักสิบล้าน หลักร้อยล้าน หลักพันล้าน มันจะมีไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ ถึงหลักล้านล้านได้เลยค่ะ ทีนี้หลักเนี่ยดูตรงไหนนักเรียนเห็นไหมคะ ที่ teacher วงไว้นะคะ ตรงนี้คือหลักนะคะเด็กๆ เมื่อนักเรียนรู้ว่าหลักมีอะไรบ้างแล้ว ฉะนั้นต่อไปเราก็จะมาดูค่าประจำหลักนะคะ นักเรียนดูนะคะที่ teacher วงไว้นะคะ หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 1 หลัก 10 มีค่าเท่ากับ 10 หลักร้อยมีค่าเท่ากับร้อย หลักพันมีค่าเท่ากับพัน หลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 10,000 เห็นไหมคะ หลักแสนมีค่าเท่ากับแสน เห็นไหม หลักล้านมีค่าเท่ากับ 1 ล้าน หลัก 10 ล้านมีค่าเท่ากับ 10 ล้าน หลักร้อยล้านมีค่าเท่ากับ 100 ล้าน หลักพันล้านมีค่าเท่ากับ 1,000 ล้าน เห็นไหมคะ มันเป็นค่าประจำหลักนะคะเด็กๆ ทีนี้มาดูข้างล่างกัน ข้างล่างจะเป็นตัวอย่างนะคะ เด็กๆ นักเรียนดูนะคะ โจทย์ตัวอย่างของ teacher นะ 3,540,259,167 เราจะดูกันไปทีละตัวก่อนนะคะ เด็กๆ นักเรียนดูนะคะ 7 อยู่ในหลักอะไรคะ อยู่ในหลักหน่วย ฉะนั้นเราก็เอามาเขียนไว้ที่หลักหน่วยช่องของหลักหน่วยเห็นไหมคะ teacher จะวงไว้นะ ต่อไป 6 อยู่ในหลัก 10เราก็เรียงเลยค่ะ เอา 6 มาใส่ในช่องของหลัก 10 ต่อไปหลักร้อยคือเลข 1 ค่ะ เลข 1 เราก็เอามาไว้ในช่องของหลักร้อยเห็นไหมคะ ต่อไปหลักพัน หลักพันคือเลขอะไรคะ เลข 9ต่อไปหลักหมื่น หลักหมื่นเลขอะไรคะเด็กๆ เลข 5 เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไป หลักแสน หลักแสนคือเลขอะไรคะเด็กๆ เลข 2 ค่ะต่อไปเอามาวางไว้ในช่องของหลัก หลักแสน 0 อยู่ในหลักอะไรคะเด็กๆ หลักล้าน ฉะนั้นเอามาไว้ในช่องของหลักล้านค่ะ 4 อยู่ในหลัก 10 ล้านนะคะ ก็เอามาไว้เลย ทีนี้หนูก็เรียงไปเลยนะคะ 5 อยู่ในหลักร้อยล้าน หนูก็ใส่ในช่องของร้อยล้าน 3 อยู่ในหลักพันล้าน หนูก็ใส่ในช่องของ หลักพันล้านค่ะ ทีนี้เรามาดูค่าประจำหลักกัน นักเรียนดูนะคะ 7 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ 7 นะคะต่อไป 6 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 60 1 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ 100 นะคะ ค่าประจำหลักคือ 100 ทีนี้ในโจทย์เนี่ย คือเขาให้เลขอะไรมาคะ เลข 1 นะคะ ฉะนั้นก็มีค่าเท่ากับ 100ต่อไป 9 อยู่ในหลักพัน มีค่าเท่ากับ 9,000 ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆเรามาดูหลักต่อไปกันค่ะ 5 อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 50,000 2 อยู่ในหลักแสนมีค่าเท่ากับ 200,000 0 อยู่ในหลักล้านมีค่าเท่ากับ 0ทำไมถึงเป็น 0 คะ 0 คูณ 1 ล้านได้ 0 นั่นเองค่ะ4 อยู่ในหลัก 10 ล้านมีค่าเท่ากับ 40 ล้านค่ะ 5 อยู่ในหลักร้อยล้านมีค่าเท่ากับ 500 ล้าน 3 อยู่ในหลักพันล้านมีค่าเท่ากับ 3,000 ล้านค่ะทีนี้เรามาดูสรุปกันนะคะ หลักแต่ละหลักมีค่าประจำหลักแตกต่างกันนะคะเด็กๆ เลขโดดในแต่ละหลักจะมีค่าประจำหลัก ดังนั้นนะคะ เลขโดดที่เป็นเลขโดดตัวเดียวกัน เมื่ออยู่ในหลักต่างกัน จะมีค่าต่างกันค่ะ ยกเว้นเลข0นะคะ เลข0อยู่ในหลักไหนก็จะมีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 2 นักเรียนดูนะคะ teacher กำหนดมาให้ 36,554,896 ทีนี้ค่าประจำหลักเนี่ยนักเรียนรู้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็กระจายลงไปได้เลยค่ะ6 อยู่ในหลักหน่วยใส่ไว้เลยค่ะ หลักหน่วย 9 อยู่ในหลัก 10 ก็ใส่ในหลัก 10 8 อยู่ในหลักร้อยก็ใส่ในหลักร้อยนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดทุกตัวนะคะเด็กๆพอเราเรียงได้ครบทุกตัวแล้วนะคะ เราก็มาดูค่าประจำหลักของมันค่ะ 6 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 60 เหมือนเดิมค่ะ 9 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 90 นะคะ ก็จะไล่ไปเรื่อยๆเนาะ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสนนะคะ ง่ายไหมคะง่ายนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่เป็นแบบฝึกหัดกัน ตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ teacher ให้นักเรียนเขียนเป็นคำอ่านค่ะ ทีนี้นักเรียนดูนะคะว่าเขียนได้อย่างไรค่ะจากโจทย์ข้อนี้ก็จะเขียนได้ว่า 6,850,898,127 ค่ะง่ายใช่ไหมคะ เขียนเป็นคำอ่านนะ ต่อไปมาดูสไลด์ต่อไปค่ะมาดูตัวอย่างข้อนี้นะคะ ตัวอย่างข้อนี้ teacher ให้นักเรียนหาค่าของเลขโดดค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ โจทย์ที่ teacher ให้ 6,850,598,127 โจทย์เดิมใช่ไหมคะ แต่ว่า teacher ให้ตอบแบบอื่นแล้วนะคะ นักเรียนดูที่ teacher ขีดเส้นใต้และมีลูกศรชี้ลงมาเห็นไหมคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะลูกศรที่ teacher ชี้อยู่บนเลข 9 นั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนดูว่าเลข 9 อยู่ในหลักอะไรคะเด็กๆ อยู่ในหลัก อยู่ในหลักหมื่น ฉะนั้นเลข 9 จะมีค่าเท่ากับ 90,000 นั่นเองค่ะ นี่คือวิธีการตอบนะคะ ดูในกรอบข้อความสีส้มนะคะ เด็กๆ ตอบได้ว่า 9 อยู่ในหลักหมื่น มีค่าเท่ากับ 90,000 ง่ายๆเลย ยังอยู่ในโจทย์เดิมนะคะ เด็กๆ นักเรียนดูว่าคราวนี้ชี้อยู่ที่เลข 8 เลข 8 อยู่ในหลักอะไรนะ ใครไม่รู้ นับหลักไปเลยค่ะ อยู่ในหลักร้อยล้าน ฉะนั้นเลข 8 ตัวนี้ เลขโดดตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ 800 ล้านค่ะ มาดูอันต่อไปค่ะ คราวนี้ชี้อยู่ที่ เลขศรชี้อยู่ที่เลข 6เลข 6 อยู่ในหลักอะไรคะเด็กๆ หลักพันล้าน ฉะนั้น เลข 6 จะต้องมีค่าเท่ากับ 6,000 ล้าน ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆถ้าง่าย เรามาดูข้อต่อไปกันค่ะ ทีนี้ลูกศรชี้อยู่ที่เลข 0 เลข 0 อยู่ในหลักอะไรคะ หลัก อยู่ในหลักล้าน แต่ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เลข 0 อยู่ในหลักไหนจะมีค่าเท่ากับ 0เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูหัวข้อที่ 2 กันนะคะ หัวข้อนี้จะเรียนกันในเรื่องการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปของการกระจาย ซึ่งการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปของการกระจายเนี่ย เราจะเขียนในรูปของการบวก นักเรียนดูบรรทัดสุดท้ายที่ teacher วงให้นะคะ เราจะเอาจำนวนหรือค่าประจำหลักนะคะ ที่เราเรียนไปเมื่อกี้ เอามาเขียนในรูปของการบวก หรือเขียนให้อยู่ในแนวนอนนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ แค่เราเอามาเขียนเรียงในรูปของการบวกเฉยๆค่ะ ซึ่งจะเขียนจากจำนวนที่มากสุดเรียงลงไปเรื่อยๆนะคะ จนไปถึงจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดค่ะ อย่างตัวอย่างที่ teacher เอามานะคะ นักเรียนดูโจทย์นะ 850,598,127 ทีนี้ค่าประจำหลักคืออะไร 7 อยู่ในหลักหน่วย ฉะนั้นมีค่าเท่ากับ 7 2 อยู่ในหลัก 10มีค่าเท่ากับ 20 เห็นไหมคะ ทีนี้พอเราเรียงกันเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ค่าที่มีจะได้จำนวนที่มีค่ามากที่สุด เห็นไหมคะ คือเลข 8 เลข 8 มีค่าเท่าไหร่คะ 800 ล้านนักเรียนมาดูตรงรูปแบบการกระจายข้างล่างค่ะ ทีนี้ teacher จะเขียนว่า 800 ล้าน เห็นไหม teacher เขียน 800 ล้านไว้ก่อนเลยนะ บวกกับ 50 ล้าน บวกกับ 0 เห็นไหมคะมันจะเรียงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมาถึงเลข 7 เห็นไหมคะ ตัวเลข 7 จะอยู่หลังสุดเลย เพราะว่า 7 มีค่าน้อยที่สุดนะคะในตัวเลขที่ teacher กำหนดให้ ฉะนั้น 7 จะอยู่ด้านหลังสุด ง่ายใช่ไหมคะ ฉะนั้นเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลย แบบฝึกหัดคราวนี้จะมีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ 3 ข้อใหญ่นะ ไม่ใช่ 3 ข้อย่อยทีนี้นักเรียนดูข้อที่ 1 ให้เขียนในรูปของการกระจาย ให้นักเรียนเขียนตัวเลขที่ teacher กำหนดมาให้เห็นไหมคะ เขียนเป็นรูปการกระจายเหมือนสไลด์เมื่อกี้ที่ผ่านมาเลยที่เราเรียนกันไป ข้อ 2 เลขโดดที่ขีดเส้นใต้อยู่ในหลักใดและมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อันนี้ teacher ก็สอนไปแล้วอยู่ในสไลด์นะคะ ต่อไป 3 เขียนจำนวนที่มีรูปการกระจายเป็น 60 ล้าน บวก 8 แสน บวก 3,000 บวก 40 บวก 1 ให้นักเรียนเขียนกลับให้มาอยู่ในรูปของจำนวนนะคะจำนวนเช่นถ้าใครคิดไม่ออกให้นักเรียนไปดูข้อ 1 ย่อยนะที่อยู่ในข้อ 1 ใหญ่เขียนให้อยู่ในรูปของแบบนั้นนะคะ นี่คือรูปแบบที่ใช้ในการทำแบบฝึกหัดส่ง teacher นะคะ เด็กๆ คือ 1 พวกหนูต้องเขียนวันที่ 2 ต้องเขียนครั้งที่นะคะ ครั้งที่ในที่นี้หมายถึงว่า teacher ให้งานหนูเนี่ยเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะคะ 3 เรื่องแล้วก็ 4 การทำแบบฝึกหัดส่งค่ะ ในการทำแบบฝึกหัดส่ง teacher นะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนโจทย์มาให้ teacher นะคะ เขียนคำตอบมาเลยค่ะ ก่อนหมดคาบเรามาสรุปกันก่อนนะคะ เลขโดดนะคะจะมีค่าตามค่าประจำหลักของตัวมันเองนะคะ ดังนั้น เลขโดดที่เป็นเลขเดียวกัน แต่อยู่ต่างค่าประจำหลักกันจะมีค่าแตกต่างกันนะคะ ส่วนการกระจายเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของ การบวกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคาบเรียนคณิตศาสตร์ในวันนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคาบเรียนต่อไป สวัสดีค่ะเด็กๆ Goodbye.